รูปแบบการป้องกันภัยคุกคาม รูปแบบการป้องกันภัยคุกคาม แนวคิดหนึ่งที่ใช้สำหรับการป้องกันภัยคุกคามด้านไอทีคือ การตรวจสอบและการยืนยันตัวตนของผู้ที่ใช้งานก่อนและการเริ่มต้นใช้งาน การตรวจสอบเพื่อยืนยันตัวตนของผู้ใช้งานสามารถดำเนินการได้ 3 รูปแบบดังนี้ ตรวจสอบจากสิ่งที่ผู้ใช้รู้ เป็นการตรวจสอบตัวตนจากสิ่งที่ผู้ใช้รู้แต่เพียงผู้เดียวเช่น บัญชีรายชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านการตรวจสอบ วิธีนี้เป็นวิธีที่ได้รับความนิยมสูงสุด เนื่องจากเป็นวิธีที่ง่าย และระดับความปลอดภัยเป็นที่ยอมรับ หากนักเรียนลืมรหัสผ่าน สามารถติดต่อผู้ดูแลเพื่อขอดูรหัสผ่านใหม่ได้ครับ ตรวจสอบจากสิ่งที่ผู้ใช้มี เป็นการตรวจสอบตัวตนจากอุปกรณ์ที่ผู้ใช้งานต้องมี เช่น บัตรสมาร์ทการ์ด โทเก้น อย่างไรก็ตาม การตรวจสอบวิธีนี้มีค่าใช้จ่ายในส่วนของอุปกรณ์เพิ่มเติม และมักจะมีปัญหาคือ ผู้ใช้งานมักลืมหรืออุปกรณ์ที่ใช้ตรวจสอบหายครับ ตรวจสอบจากสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของผู้ใช้ เป็นการตรวจสอบข้อมูลชีวมาตร เช่น ลายนิ้วมือ ม่านตา ใบหน้า เสียง การตรวจสอบนี้ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดแต่มีค่าใช้จ่ายที่สูงเมื่อเปรียบเทียบกับวิธีอื่น และต้องมีการจัดเก็บลักษณะของเฉพาะบุคคล ซึ่งมีผู้ใช้บางส่วนอาจจะเห็นว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนความเป็นส่วนตัวครับ นอกจากนั้นยังมีการคุกคามด้วยโปรแกรมแบบอื่นๆ ซึ่งนักเรียนสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้จากไอทีหรือจากอินเทอร์เน็ตครับ ข้อแนะนำในการตั้งและการใช้รหัสผ่าน ข้อแนะนำในการตั้งและการใช้รหัสผ่าน การกำหนดรหัสผ่านเป็นสิ่งที่การตรวจสอบตัวตนที่นิยมมากที่สุด เนื่องจากเป็นวิธีที่ง่ายและค่าใช้จ่ายต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับวิธีอื่น สิ่งที่ควรคำนึงถึงในการกำหนดรหัสผ่านให้มีความปลอดภัยมีดังนี้ครับ รหัสผ่านควรตั้งให้เป็นไปตามเงื่อนไขของระบบที่ใช้งาน รหัสผ่านที่ควรประกอบด้วยตัวอักษร ตัวใหญ่ ตัวเล็ก ตัวเลข และสัญลักษณ์ เช่น ดังตัวอย่างครับ หลีกเลี่ยงการตั้งรหัสผ่านโดยใช้วัน เดือน ปีเกิด ชื่อผู้ใช้ ชื่อจังหวัด ชื่อตัวละคร ชื่อสิ่งของต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง หรือคำที่มีอยู่ในพจนานุกรมครับ ตั้งให้จดจำได้ง่าย แต่ยากต่อการคาดเดาด้วยบุคคลหรือโปรแกรม เช่น สร้างความสัมพันธ์ของรหัสผ่านกับข้อความหรือข้อมูลส่วนตัวที่คุ้นเคย เช่น ตั้งชื่อสุนัขตัวแรก แต่เขียนตัวอักษรจากหลังมาหน้าครับ ไม่บันทึกรหัสผ่านแบบอัตโนมัติบนโปรแกรมเบราว์เซอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากใช้คอมพิวเตอร์ร่วมกับผู้อื่นหรือเครื่องสาธารณะ ไม่บอกรหัสผ่านของตนเองให้กับผู้อื่นไม่ว่ากรณีใดๆ หมั่นเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นประจำ อาจทำทุกๆ 3 เดือน ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลือกใช้บริการต่างๆ บนอินเทอร์เน็ต ในคลิปต่อไปจะเป็นหัวข้อที่ 2 การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ 2.1 การศึกษาเงื่อนไขการใช้งาน 2.2 การปกป้องความเป็นส่วนตัว 2.3 แนวทางการใช้ไอทีอย่างปลอดภัย 2.4 แนวทางการใช้ไอทีอย่างสร้างสรรค์ครับ